ครับวันนี้เราก็เริ่ม เรียกว่าอะไรอะ รูปแปลงกล้วยออกมาสักประมาณ งานก็กว่าได้มั้ง สองงาน หรือสองสามงานประมาณนั้นแหละครับผม ก็เริ่มปลูกใหม่กันนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับเมื่อเราปลูกใหม่ๆเราก็ต้องมีการตัดยอดตัดใบ ครับเพราะว่ารากยังหาน้ำไม่ได้ เราก็ต้องตัดใบออกเพื่อป้องกันการคายน้ำ ก็ตัดแบบไหนก็ได้ครับเพื่อให้ใบมันหลุดออกไป <laughs> บางคนบอกต้องตัด แบบนี้ตัดครึ่งใบ มันก็ตัดครึ่งใบมันก็ยังคายน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นการตัดยอดก็คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันการคายน้ำเพราะว่าอันนี้ผมปลูกเมื่อวานนี้เองครับปลูกเมื่อวานนี้เพราะการตัดก็ส่วนใหญ่ก็ ตัดแบบไหนก็ได้ครับให้มันตัดขาดออกไป <laughs> จะตัดเฉียงตัดตรงตัดอะไรก็ได้แต่ด้วยนิสัยของคนที่มันเป็นตะขอไง ตัดยังไงมันก็เฉียงครับ ตัดยังไงมันก็เฉียงเนาะ คือทำไมต้องป้องกันการคายน้ำเพราะว่ารากเนี่ยมันยังไม่โผล่หรือโผล่มานิดๆหน่อยๆยังไม่แนบกับดิน เพราะฉะนั้นรากมันจะยังไม่สามารถที่จะดูดน้ำหรือลำเลียงน้ำส่งขึ้นมาได้ ฉะนั้นเมื่อรากยังหาน้ำไม่ได้ยังไม่มีประสิทธิภาพพอ ถ้าเราปล่อยเอาใบไว้เนี่ยปากใบมันเปิดนะมันก็คายน้ำออกไปจนหมดนั่นคือสาเหตุที่ปลูกกล้วยแล้วตายครับเหี่ยวตายเน่าตายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยยอดแบบเนี้ย ตัดออกสักหน่อยก็ได้ครับ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเขาเรียกว่ายอดตันคือแทงขึ้นมาไม่ได้พอแทงขึ้นมาไม่ได้เนี่ยบางครั้งเราจะเห็นว่ามันจะหลบไปแทงอยู่ข้างๆมั่งออกมาหน่อใหม่บ้างอะไรประมาณเนี้ย เราก็ปาดหน่อซะหน่อยครับผม อันนี้ก็เป็นกล้วยอะไรนะ เดี๋ยวให้ผมนึกก่อน กล้วยขมกล้วยขมเบาครับหายากไปพันหายากมาก เพราะว่าที่บ้านนี่มีอยู่เยอะค่อนข้างเยอะแต่เยอะยังไงมันก็ไม่พอจำหน่าย ก็เลยเอามาปลูกเพิ่มอีกประมาณ1 2 3 4 5 6 6 กอมันรวมๆแล้วก็จะมีสักประมาณ20กอสำหรับกล้วยขมเบานี่นะ ฮะก็ย้ายมาปลูกครับอันนี้เอาหน่อใหญ่มาก็ตัดใบออกไปครับ คืออันนี้มันเป็นการขุดและรีบปลูกเลยเพราะฉะนั้น แล้วก็รดน้ำจนแฉะ รากมันก็จะฟื้นตัวเร็วครับ แต่ถ้าขุดหน่อมาแล้วซื้อตามเน็ตเนี่ยมาอย่างเงี้ยใช้วิธีนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่า มันต้องตัดเลยครับแต่อันนี้ก็ลองดูเพราะว่าผมขุดจากตรงเนี้ย ขุดจากตรงนี้แล้วย้ายมาตรงนี้ขุดจากตรงนี้ย้ายมาตรงนี้เลยมันจะมีรากติดมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าซื้อจากอินเทอร์เน็ตก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำให้ตัดยอดออก ครับ นะครับ ก็เหยียบไปนั่น นี่ผมเพิ่งลกปลูกเมื่อวานนี่ไง ครับการเหยียบดินแน่นดีที่สุดครับไม่ต้องกลัวมันตายครับหลวมตาย ดินหลวมตายครับดินแน่นไม่ตาย นะครับ นี่อันไหนที่รากติดมาน้อยก็จะตัดยอดครับอันไหนรากติดมาเยอะ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้ครับ เนี่ยอันนี้เป็นกล้วยเขาเรียกกล้วยขม กล้วยขมเบาครับ ก็เร่งขยายพันธุ์กันเพราะว่ามันเป็นกล้วยใกล้สูญพันธุ์เป็นกล้วยที่ใกล้สูญพันธุ์จริงๆนะกล้วยพันธุ์นี้เพราะว่าหนึ่งคนไม่รู้จัก ผมพูดมานี่คนยังบอกมันเป็นยังไงวะอยู่เลย นี่ครับต้นแม่มันจะเป็นต้นนี้กล้วยขมเบา อยู่ตรงนี้กอนึงและตรงนี้กอนึงครับที่ขุดออกมาแล้วก็ ตรงนู้น แล้วก็อยู่ท้ายสวนครับ ส่วนอันนี้เป็นการย้ายแบบว่ายกกอเลยนะครับก็คือ อันนี้เขาเรียกกล้วยหอมญี่ปุ่นเห็นไหมฮะถ้าตัดรากปุ๊บเนี่ยตัดปุ๊บเนี่ยมันจะแตกเร็ว ครับก็คือมันจะสร้างรากขึ้นมาเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแทงยอดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมญี่ปุ่นนะแถวนี้ ก็ย้ายเข้ามาใหม่ครับมีประมาณ30กอได้ เป็นกล้วยหอมญี่ปุ่นส่วนตรงนู้นก็จะเป็นกล้วยนาคกล้วยนาค อันนี้เป็นกล้วยหอมญี่ปุ่น ทั้งแถวนี้เลยครับเนื่องจากมันไม่พอจำหน่ายจริงๆก็เลยต้องลุย ส่วนนี้เป็นกล้วยนาคครับกล้วยนาคก็ขุดจากตรงนี้ครับคุณเนี่ย นอนอยู่แถวๆเนี้ยก็ขุดมาเรียงๆๆๆกันไว้ตรงนี้ เอาต้นเล็กๆที่ว่ามันไม่สมบูรณ์มาปลูก <laughs> ต้นดีๆก็ขายไปเนาะ มันก็เหมือนช่างปลูกบ้าน ปลูกของคนอื่นดีหมดปลูกของตัวเองก็อย่างว่าละ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นกล้วยอะไร คือจำชื่อมันไม่ได้ ก็เลยมีอยู่6กอ7 8 8ต้น ที่เลี้ยงเอาไว้ ก็เป็นการฟื้นฟูใหม่แหละครับผม ครับนะก็คือมาขุดมาแล้วมันมีรากไง ก็เลยเอาไว้แบบนี้ได้เพราะว่าขุดปุ๊บลงเลยขุดปุ๊บลงเลยเนี่ยครับ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เป็นกล้วยแปลกครับเป็นกล้วยแปลกผมเลยไม่แน่ใจไง โซนนี้จะเป็นโซนกล้วยแปลกเหมือนกับโซนตรงนู้นนะครับโซนตรงนู้นจะเป็นพวกกล้วยแปลกเพราะจะมีดำอินโดมีอะไรต่ออะไรเห็นแวบๆแวมๆอยู่ กล้วยหกกล้วยสารพัดกล้วยแถวนู้นนะครับ แล้วก็กล้วยหินกล้วยคาเวนดิชกล้วยคาเวนดิชจะอยู่โซนนี้ ก็ขยายเพิ่มกันไปนะครับโซนนี้ เนาะ วิธีการปลูกมันก็เขาเรียกว่าดูตามความเหมาะสมครับถ้าหน่อมันเล็กก็อย่าปล่อยคือถ้าหน่อมันเล็กเนี่ยอย่าได้ปล่อยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเหี่ยวแห้งตายไปหมดเพราะมันหารากไม่หาน้ำไม่ได้ถ้าหน่อเล็กเนี่ยให้ตัดอย่างนี้เลยครับ หน่อเล็กหรือว่าหน่อที่ซื้อตามอินเทอร์เน็ต มันไม่มีรากมาเขาจะต้องถากรากออกหมดครับ ฉะนั้นเราก็จะปลูกแล้วตัดยอดตัดยอดตัดยอด ตัดยอดแบบเนี้ย ตัดให้หมดครับอย่าไปเสียดายมันครับ แล้วหลังจากปลูกก็ค่อยๆปาดมันออกไป ครับปาดมันทีละครึ่งเซนครึ่งเซนครึ่งเซน ครับเดี๋ยวมันก็แทงยอดออกมา การปาดก็คือบางทียอดมันดำมั่งยอดมันเน่ามั่งยอดมันเหี่ยวเพราะแดดมันเผา มันก็จะได้ ยอดใหม่มันก็จะได้แทงขึ้นมาเร็วๆ ก็เท่านั้นเองครับผม อันนี้ยกหน่อมาฝังมันก็แตกขึ้นมาครับรดน้ำสักพักมันก็แตกขึ้นมา ประมาณนี้เนาะการปลูกกล้วยไม่มีอะไรมากมายครับไม่ต้องไปคิดเยอะ ครับไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหต้องปลูกความปลูกหงายเอาแบบโบราณนี่แหละครับดีที่สุดเนาะเอาเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ